เปิดหน้าล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่มีหนวดแล้ว หลังภรรยาจัดให้ตามคำเรียกร้อง FC ขึ้นแท่นว่าที่พ่อแม่แล้วสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศพระเอกสุดฮอตและภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้ ซึ่งตอนนี้สาววิกกี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก เป็นเพศหญิงสมใจพ่อเวียร์แล้วจ้า งานนี้พ่อเวียร์ก็เลยต้องเตรียมไว้หนวดโหดๆเข้าสู่โหมดห่วงลูกสาวแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดหม่ามี๊วิกกี้ก็ถือกรรไกรตัดหนวดสามีขณะนอนหลับ โดยโพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักๆลงอินสตาแกรม @VickyExplorer พร้อมแคปชั่นมีเปล่านะ @เวียร์19 คลิปนี้เราสองคนจัดให้แฟนคลับทุกคนตามคำเรียกร้องงับ ในขณะที่หนุ่มเวียร์โพสต์ภาพตัวเองไร้หนวดแล้ว ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่าใสๆวัยรุ่นชอบ อีอี @VickyExplorer มีวิกกี้จัดให้ทุกคนเรียบร้อยครับ ลาก่อนลุงหนวด 555 และโพสต์คลิปโชว์หน้าใสไร้หนวด พร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณมีครับ ใสๆบ้าง เสร็จงานแล้วโกนได้เย้ @VickyExplorer ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความหล่อพ่อกลับมาหน้าเด็กอีกครั้ง พร้อมทั้งแซวหมดแล้วคุณพ่อสายโหด ขอขอบคุณภาพเวียร์วิกกี้ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ